สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาแล้วนะ ตามคำสัญญาเลยที่ลูกค้าบอกว่าอยากดูสถิติของปฏิทินต่างๆที่ร้านขายนะคะ จริงๆเนี่ยนอกจากสี่อย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณแม่น้ำหนึ่งนะคะ รวยรวยแล้วก็คำชะโนดนะคะ เรายังมีคำชะโนดมหาอุดที่เป็นปกสีขาวอีก แล้วก็ยังมีปฏิทินม้าสีหมอก เจ้าพ่อปากแดง ไอ้ไข่ สิบเซียน สิบสองนักกษัตริย์ด้วยนะคะ แล้วก็สามพี่น้องเนาะ แต่ว่าแอดมินเห็นว่า สี่ อย่างนี้สถิติค่อนข้างดี แล้วก็เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ จริงๆเนี่ยคำชะโนดมหาอุดอีกเล่มหนึ่งที่เป็นปกสีขาวเนี่ยก็เข้าทุกงวดตั้งแต่ต้นปีนะ แต่ว่าเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมานี่เนาะเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปรวมนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติของสี่เล่มนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ว่าแต่ละงวดเนี่ยเขาเข้าอะไรกันบ้าง แล้วตรงไหนที่มันน่าสนใจน่าตามต่อนะคะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยยังมีจำหน่ายทั้งสี่เล่มเลยนะคะ ยังมีจำหน่ายทั้งสี่เล่ม เวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยอย่าลืมนะคะ ระวังตรงหัวเหล็กตรงนี้นิดนึง คือปฏิทินเนี่ยค่อนข้างจะแผ่นใหญ่นะ ก็คือดูได้ทั้งเดือนเดือนละหน้าแบบที่เรารู้กันทั่วไปมีวันสำคัญต่างๆ แล้วก็มีให้หวย แต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบหัวเหล็กมาเนาะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนโดนบาดกันหลายคนพอสมควรนะคะ และปฏิทินที่ร้าน Lotto สองสามสี่ขายนะคะ ก็จะใส่ไอตัวกระบอกแข็งให้นะคะ คือเราไม่ได้พับไปหรืออะไรนะคะ เฉพาะสี่เล่มนี้เนาะ ก็คือจะใส่กระบอกไปให้ เพราะว่าไม่งั้นจะยับยุยี่เลยเนาะ คือเอาไปเนี่ยมันก็ไม่สวยนะคะ ก็เดี๋ยวร้านใส่กระบอกให้ไปนะคะ ใส่กระบอกแข็งเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ในเว็บไซต์แน่นอน lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะ เข้าไปดูสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดู เข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับปฏิทินนะ ที่ร้านขายราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ค่าส่งเนี่ย กี่อันก็ค่าส่งราคาเดียวกันนะคะ อ่า โอเค หรือว่าเข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ ได้นะคะ เพื่อแบบสอบถามแอดมินว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ อ่า ไลน์ ไอ ดี อันนี้นะคะ แล้วก็ใน Lazada Shopee ยังมีด้วยนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะ สำหรับใน Lazada กับ Shopee เนี่ย คือราคาเนี่ยจะสูงกว่าที่เราขายในเว็บไซต์ หรือว่าเราขายใน ไลน์ เนาะ แต่ว่าในนั้นเนี่ยแอดมินจะมีแถมตัว เอ่อ เป็นสูตรสามตัวโต๊ดให้นะคะ สามตัวตรงโต๊ดให้ ก็จะเป็นแผ่นกระดาษ เอ สี่ แถมไปให้นะคะ เฉพาะใน Lazada และ Shopee เท่านั้นนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเลยนะคะ อ่า เล่มที่แอดมินอยากให้ดูเป็นเล่มแรกเลยก็คือ ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปฏิทินค่อนข้างใหญ่นะคะ แอดมินก็เลยต้องใช้การเลื่อนเอานะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณปีหกหกนะคะ ก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับแอดมินนะ แอดมินว่าคือเขาอะเพิ่งทำเล่มนี้ออกมาปีนี้ปีแรกเนาะ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีมากๆเลยนะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นหนึ่งแผ่นนะคะ เป็นหนึ่งแผ่น ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ลูกค้าเป็นแบบปฏิทินค่อนข้างใหญ่เนาะแผ่นละหนึ่งเดือนนะคะ ก็ข้างบนเนี่ยเขาก็จะเป็นให้หวยขุมทรัพย์มหาเทพนะคะ ก็ข้างบนก็จะเป็นงวดต้นเดือนนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นงวดกลางเดือนนะคะ ก็คือทุกงวดวันที่สิบหกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นของกลางเดือน ก็คือขุมทรัพย์มหาเทพเหมือนกันนะ เขาก็จะมีแบ่งซ้ายแบ่งฝั่งขวานะคะ แล้วก็มีเลขตรงกลางมาให้นะคะ อ่า แล้วก็ในเล่มเนี่ยก็ยังจะมีเลขหวยตรงวันที่ด้วยนะคะ ที่ลูกค้าตามกันเยอะมาในหลายปีของเล่มก่อนเล่มอื่นนะคะ อ่า เล่มนี้ของเขาก็มีด้วยนะคะ ก็คือเลขสองตัวมาตัว แล้วก็ชุดสองตัวหกชุดนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มดูกันที่งวด สามสิบธันวากันเลยนะคะ ว่าขุมทรัพย์มหาเทพเนี่ยเข้าอะไรกันบ้าง ขอแอดมินดูโพยนิดนึงนะ หวยออกอะไรจำไม่ได้เนอะนะ สามสิบธันวานะคะ หวยออกห้าหนึ่ง เอ่อ ขอโทษค่ะ หวยออกหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนะคะ อ่ะแอดมินเขียนไว้เลยนะคะ หนึ่งเก้าหกกับห้าแปด ไม่แน่ใจลูกค้าเห็นไหมนะคะ ถ้าลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะ หนึ่งเก้าหกนะ กับห้าแปด อ่า ฝั่งนี้ไม่เข้าเนอะ ไปสองกับศูนย์ อ่า ตรงกลางไม่มีนะคะ ตรงกลางไม่มี แต่มาเข้าตรงนี้ลูกค้า มีแปดอยู่ตรงนี้นะคะ แปดและห้าแปดนะคะ ลูกค้านี่ แปดและห้าแปดนะคะ อืม ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ แปดและห้าแปดนะคะ อ่าก็เข้าสองตัวล่างนะคะ ลูกค้าสำหรับงวดแรกเลยนะคะ ในขุมทรัพย์มหาเทพเนาะ อ่ะ เรามาต่อกันในงวด สิบเจ็ด มกราคมนะคะ หวยออก ห้าหนึ่งเก้า กับ สี่เจ็ด นะคะ ห้าหนึ่งเก้า กับ สี่เจ็ด นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันตรงเลขวันที่ก่อนนะคะ ห้าหนึ่งเก้า กับ สี่เจ็ด ก็เข้า ห้า เข้า เก้า นะคะ สองตัวนะ เข้าทั้ง ห้า เข้าทั้ง เก้า เลยนะคะ ทีนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ไม่มีเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ไม่มีนะคะอ่า แล้วทีนี้เรามาดูกันตรงขุมทรัพย์มหาเทพนะคะ ก็เข้าเลขห้ากับเลขเก้านะคะ เลขห้ากับเลขเก้านะ สองตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็มานะคะ สองตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ เวลาลูกค้าไปซื้อ lottery อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้แบบกันไว้นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดสี่สี่เจ็ด ตรงนี้เข้านะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด ตรงนี้เข้าข้างล่างนะคะ ลูกค้า อ่า แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็เข้าข้างล่างเช่นเดียวกันนะคะ วิ่งสี่นะคะ วิ่งสี่ บางคนอาจจะแบ่งอย่างนี้ก็ได้ลูกค้า ฝั่งซ้ายเนี่ยคือข้างบนหรือรางวัลที่หนึ่งเนาะ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นข้างล่างหรือว่าเลขท้ายสองตัวนะคะ แต่สำหรับแอดมินเนี่ยก็คือเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าเขาให้เลขมาน้อยชุด สองตัวเนี่ยมีแค่หกชุดเองเนาะ อ่ะ ก็ลองดูได้นะคะ นี่ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะ สำหรับปฏิทินท่านท้าวเวสเนาะ อ่ะ เรามาต่อกันในงวด หนึ่งกุมภาบ้างนะคะงวดหนึ่งกุมภาเนี่ยหวยออก เอ่อ โทษนะคะสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองนะคะลูกค้าสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยตรงนี้เข้าตัววิ่งหนึ่งนะคะลูกค้าเข้าวิ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งไม่มีเก้าสองไม่มีเนาะตรงนี้ตรงกลางหนึ่งหนึ่งไม่มีเก้าสองไม่มีแล้วก็ตรงขวางขวานะคะก็เข้าเลขสองวิ่งข้างล่างนะคะเข้าเลขสองวิ่งข้างล่างนะคะ อ่าแล้วก็ไอตัววันที่นะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะอ่าเป็นชุดวันที่เนาะตรงนี้เนาะก็เข้าวิ่งสี่นะคะลูกค้าเข้าวิ่งสี่หลักร้อยนะคะ อ่าเรามาต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะสิบหกกุมภาพันธ์หวยออกสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะคะ มาเลยสี่หนึ่งเจ็ด กับแปดศูนย์นะคะตัวเลขวันที่เนี่ยเข้าเลขเจ็ดนะคะเข้าเลขเจ็ดเด่นนะคะลูกค้าอ่ะแล้วก็ตรงขุมทรัพย์มหาเทพตรงนี้นะคะก็ฝั่งซ้ายเข้าข้างบนเจ็ดนะคะเจ็ดแล้วก็สองตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะส่วนตรงกลางขุมทรัพย์มหาเทพเข้าศูนย์แปดเลยจ้าศูนย์แปดแปดศูนย์ข้างล่างนะคะแล้วฝั่งขวาเนี่ยก็เข้าข้างล่างเลขแปดด้วยนะคะลูกค้าเข้าข้างล่างวิ่งแปดนะก็คือเข้าบนเข้าล่างตรงกลางก็เข้านะคะแถมเลขวันที่ก็มานะอันนี้คือสี่งวดติดแล้วนะคะลูกค้ามาเรามาต่อกันที่ มีนาคมกันบ้างนะคะ อ่าในวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะหวยออกหกห้าสองกับห้าห้านะคะหกห้าสองกับห้าห้าตรงนี้ไม่เข้านะตรงนี้ไม่เข้าแต่มาเข้าสองตัวเด่นๆเลยห้าสองตรงนี้นะคะลูกค้าเด่นๆที่ห้าสองตรงนี้เลยนะคะขุมทรัพย์มหาเทพและเลขของวันที่นะคะเลขวันที่เนี่ยอ่าหกห้าสองกับห้าห้าก็เข้าวิ่งหกนะคะเห็นไหมตรงนี้หน้าตามนะสองตัวมาตัวเสมอนะคะสองตัวมาตัวเสมออ่ะต่อกันที่สิบหกมีนาคมหวยออกแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนะคะแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนะ อ่าก็ตรงเลขวันที่ก็เข้าวิ่งเจ็ดอีกแล้วนะคะแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามอ่าเลขเจ็ดเนาะแล้วก็สองตัวจะเป็นเจ็ดสามอ้อมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะตรงขุมทรัพย์มหาเทพข้างล่างข้างล่างเนี่ยเข้าวิ่งเจ็ดเข้าวิ่งสาม สองตัวเข้าเจ็ดสามตรงๆเลยนะคะ อ่าประมาณนี้เนาะ อ่าเรามาต่อกันที่งวดหนึ่งเมษาที่เพิ่งออกไปนะคะลูกค้ามาเลย หนึ่งเมษาที่เพิ่งออกไปเนาะ ก็หวยเนี่ยออกเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้าเนาะอ่าเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้านะคะตรงบนไม่เข้าตรงกลางไม่มาแต่ว่าข้างล่างตรงนี้มีเลขศูนย์นะคะและสองตัวศูนย์เจ็ดตรงๆเลยข้างบนนะคะสองตัวศูนย์เจ็ดข้างบนตรงๆเลยนะแล้วก็เลขตรงวันที่ตรงนี้นะคะก็เข้าเด่นเจ็ดนะคะเก้าเด่นเจ็ด ข้างบนนะคะลูกค้านี่แกนซ้ายสองตัวมาตัวเสมอก็คือสรุปมาเนี่ยห้างวดนะคะห้างวดเนี่ยเข้าทั้งห้างวดเลยนะคะสำหรับปฏิทิน ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะมาก็ใครอยากตามต่อตามได้นะคะเพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ย จะใช้ได้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะก็คือถึงงวด สามสิบ ธันวาเลยเดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูนะ นี่ นี่อ๋อสิบหก ธันวานะคะถึงสิบหก ธันวานะอ่าสิบหก ธันวา สามสิบ ธันวาก็จะอยู่ในอีกหน้าหนึ่งนะคะแต่ว่าเลขวันที่ของ สามสิบ ธันวาก็ยังอยู่ตรงนี้นะ อ่ะลองตามดูกันได้นะคะสำหรับท่านท้าวเวสเรามาต่อกันที่ ของคำชะโนดบ้างนะคะอ่าปฏิทินคำชะโนดนะเล่มนี้เป็นเล่มเก่าแก่ปกสีฟ้านะคะก็เป็นเล่มพี่ใหญ่ของเขานะคะดวงของอาจารย์คำชะโนดช่วงนี้ดีจริงๆนะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นทั้งปฏิทินทั้งสูตรรายครึ่งปีหนังสือรายงวดคือเข้าแบบเข้าเยอะแยะมากมายเข้าหมดเลยนะแล้วก็เข้าบ่อยมากๆด้วย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เข้านะคะ อ่ะยังไงเราก็ลองตามดูกันได้นะคะสำหรับคำชะโนดนะคะ อ่ะเขาก็มีของจริงของปลอมเนี่ยนะลูกค้าของจริงที่ร้านเรา Lotto234 ขายแต่เฉพาะของจริงเนาะของจริงก็จะเป็นแบบพญานาค เอ่อองค์เดียวนะคะอย่างนี้นะคะไม่มีหลายองค์เนาะอ่ะ มาเรามาเริ่มดูสถิติของปฏิทินคำชะโนดกันบ้างดีกว่า โอเคหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนะคะในงวดสามสิบธันวาคมนะก็เข้าข้างล่างห้าแปดนะคะเข้าข้างล่างห้าแปดนะคะก็คือเขาก็จะมีแบบเป็นเลขข้างบนกับเลขวันที่แบบที่แอดมินบอกเนาะอ่าหนึ่งเก้าหกนะตรงนี้เป็นเลขเด่นนะคะมีหนึ่งมีหกเข้านะคะแล้วก็สองตัวห้าแปดเข้าข้างล่างนะคะ อ่าหกเก้าเก้าหกไม่มีนะจ๊ะอ่างวดแรกก็เข้าสวยแล้วเนาะอ่ะเรามาต่อกันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะสิบเจ็ดมกราคมเนี่ยหวยออก ยากนะคะเปิดโพย สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยหวยออกห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดนะคะห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดเนาะก็ตัวเลขวันที่เนี่ยเข้าเลขห้านะคะลูกค้าเลขวันที่เข้าเลขห้าเนาะแล้วก็ข้างล่างของปฏิทินคำชะโนดเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลายคอลัมน์ที่เป็นหนังสือในเครือเขาอะนะคะก็คือคำชะโนดวงจรเลขเถ้าแก่น้อยเทพทันใจบั้งไฟแปดเทพเรียงเบอร์คำชะโนดเนาะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคอลัมน์ที่เขาให้เลขอยู่ก็คือมีเถ้าแก่น้อยเทพทันใจแล้วก็บั้งไฟเนาะที่ให้เลขมาแบบเลขหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอดมินลองเทียบแล้วเลขหน้าปกตรงนี้ไม่ได้ตรงกับเลขหน้าปกของงวดปัจจุบันที่เขาคิดสดๆออกทุกงวดนะอันนี้ก็คืออาจารย์เขาคิดล่วงหน้าทั้งปีนะคะอ่าทีนี้เนี่ยมาตรงเทพทันใจนะงวดนี้เข้าห้านะห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดใช่ไหมเข้าห้าเข้าเก้าเข้าเจ็ดนะคะสองตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ดเข้าข้างล่างนะคะลูกค้าแล้วก็ตรงบั้งไฟเงินล้านเนี่ยก็เข้าห้าเข้าสี่นะคะ อ่าก็เข้าประมาณนี้จริงๆตรงเทพทันใจแอดมินชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบคือสังเกตมาเองว่าเข้าบ่อยนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์หวยออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองเนอะสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองนะคะก็ เอ่องวดนี้เข้าวิ่งสี่นะคะลูกค้าเข้าวิ่งสี่เนาะหนึ่งหนึ่งไม่มีเก้าสองไม่มีข้างบนแล้วก็ตรงเลขวันที่เนี่ยก็เข้าวิ่งสี่นะคะลูกค้าอ่ะเข้าวิ่งสี่นะคะเป็นหลักร้อยเนาะส่วนในงวดสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยหวยออกสี่หนึ่งเจ็ด กับแปดศูนย์นะคะสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์ก็เข้าเจ็ดอีกแล้วนะคะตรงเลขประจำวันที่นะคะเข้าวิ่งเจ็ดอ่าแล้วทีนี้เรามาดูกันตรงข้างล่างบ้างนะก็ตรงเทพ เท่าแก่น้อยเนี่ยไม่เข้าเนอะเทพทันใจเนี่ยเข้าศูนย์แปดแปดศูนย์ข้างล่างนะคะลูกค้านี่ศูนย์แปดแปดศูนย์ข้างล่างบ้างไฟเข้าวิ่งแปดนะคะลูกค้าเข้าวิ่งแปดข้างล่างนะนี่เวลาดูก็จะดูประมาณนี้นะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดเนาะ อ่ะต่อนะคะที่ เดือนมีนาคมนะจ๊ะเดือนมีนาคม วันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยหวยออกหกห้าสองกับห้าห้านะหกห้าสองกับห้าห้านะคะอ่ะก็เข้าวิ่งห้านะคะลูกค้าเข้าวิ่งห้า สองตัวห้าสองข้างบนตรงๆเลยนะคะอ่ะงวดหนึ่งมีนาเข้าอย่างนี้เลยและเลขตรงวันที่ให้สี่กับหกมาก็เข้าหกหลักร้อยนะคะลูกค้าเข้าหกหลักร้อยเลยนะอ่าและทีนี้ก็มาดูวันที่สิบหกมีนาบ้างนะคะหวยออกแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนะคะแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามงวดนี้เนี่ยสองตัวมาตัวตรงเลขประจำวันที่เข้าวิ่งเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เข้าวิ่งเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็เรามาดูตรงข้างล่างนะคะก็ตรงเทพทันใจตรงนี้ก็เข้าวิ่งเจ็ดนะคะลูกค้าบ้างไฟเงินล้านเข้าวิ่งสามและสองตัวเจ็ดสามตรงๆเลยจ้ะ อ่าจริงๆเนี่ยถ้าสังเกตดูเขาให้เลขมาไม่เยอะเลยนะเลขไม่กี่ชุดเอง ห้าหก ชุด เอาไปซื้อ lottery ตามสบายมากเลยนะเนี่ยก็คือมีโอกาสถูกหวยกันแบบ ถล่มทลาย กระจุยกระจายเลยนะจริงๆ ต้องตามนะคะสำหรับเล่มนี้นะปฏิทินคำชะโนดนะคะโด่งดังมากเลย ขายดีอันดับหนึ่งเลยอะ่ะในปีนี้นะคะสำหรับร้านเรานะขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ ต่อกันที่หนึ่งเมษายนเก้าศูนย์เจ็ด กับเก้าเก้านะคะเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้างวดนี้เข้าวิ่งแค่ตัวเจ็ดนะคะลูกค้าเข้าวิ่งแค่ตัวเจ็ดเนาะแล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือตรงเลขวันที่ตรงนี้เนี่ยให้ทั้งศูนย์ให้ทั้งเจ็ดมาเลยก็คือเข้าทั้งศูนย์เข้าทั้งเจ็ดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดนะงวดหน้าต้องตามต่อกันจริงๆนะคะใครยังไม่มีซื้อได้เลยนะต้องรีบซื้อนะคะใช้ได้ทั้งปีโหสุดคุ้มจริงๆนะปฏิทิน มาต่อกันเลยนะคะสำหรับเล่มต่อไปเอาแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งมาเลยจ้าแม่น้ำหนึ่งนะคะเอ่อเป็นปฏิทินเลขธูปปู่นะคะที่เราโด่งดังกันแล้วก็คอลัมน์เอาให้รวยที่อยู่ในเรียงเบอร์นะคะ อ่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะเรามาดูกันที่ งวด เดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมมา สามสิบธันวาคมหวยออกหนึ่งเก้าหก กับห้าแปดนะจ๊ะหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนะโหวันนี้มีหนึ่งมีหกนะเลขธูปปู่นะเสียดายไปจิ๊ดเดียวเองอ่าเก้าหกหกเก้าไม่มีนะห้าแปดแปดห้าไม่มีนะจ๊ะ ไม่เป็นไรเรามาต่อกันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดตัวเลขประจำวันที่เข้าทั้งห้าเข้าทั้งเก้าเลยนะคะเข้าทั้งห้าเข้าทั้งเก้าเลยนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไม่มีสี่เจ็ดเจ็ดสี่ไม่มีนะคะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีคอลัมน์เลขธูปปู่พญาคันคากสิงห์เหนือเสือใต้และเอาให้รวยคือคอลัมน์พวกนี้เป็นคอลัมน์เด่นๆใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อใบเรียงเบอร์มาก่อนนะคะแล้วก็เอามาคัดลงในปฏิทินนะคะอ่างวดนี้เนี่ยตรงคอลัมน์เอาให้รวยเนี่ยเข้าเจ็ดสี่สองตัวล่างนะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะเวลาซื้อ lottery กลับตัวด้วยเนาะอ่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะสำหรับปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะ มาต่อกันเลยอ๋อนิดนึงนะคะระหว่างเอ่อในทุกปฏิทินน่ะทั้งท่านท้าวเวสทั้งคำชะโนดแม่น้ำหนึ่งแล้วก็รวยรวยปฏิทินเลขตรงวันที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะอาจจะคล้ายกันบ้างในบางเล่มแต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าเพราะว่าต่างอาจารย์กันเนอะต่างอาจารย์กันลองดูกันนะคะ อ่า เรามาดูกันในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์บ้างนะจ๊ะหนึ่งกุมภาพันธ์หวยออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองเนอะ โอเคสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองนะคะก็อันนี้ไม่เข้าเนาะอันนี้ไม่เข้าแต่ว่าเลขตรงวันที่เนี่ยเข้าเลขสี่นะคะลูกค้าเข้าเลขสี่หลักร้อยนะคะอืมต่อกันนะคะสำหรับในงวดสิบหกกุมภาพันธ์สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะคะสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์เลขประจำวันที่เจ็ดเข้านะคะเลขเจ็ดเข้านะแล้วก็ ตรงข้างล่างนะคะเลขธูปปู่ไม่มาเนาะสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะคะแล้วก็อันนี้ไม่มาสิงห์เหนือเสือใต้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาตรงๆเออมากับตัวนะคะสิงห์เหนือเสือใต้นะแล้วก็เอาให้รวยศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะเอ๊ะของเดือนมกราก็เข้าใช่ไหมของเดือนนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะสำหรับเอาให้รวยนะคะ เอาไปกันต่อเลย เดือนมีนาคมนะคะลูกค้ามาเดือนมีนาคมนะ อ่าหวยเนี่ยหนึ่งมีนาคมหวยออกหกห้าสองกับห้าห้านะคะหกห้าสองกับห้าห้านะข้างบนเนี่ยมาเข้าตรงโชคลาภพีระมิดห้าสองตรงๆข้างบนนะคะลูกค้า ส่วนวันที่นะคะเข้าเลขหกหลักร้อยนะคะเข้าเลขหกหลักร้อยนะ อ่าต่อกันที่งวด สิบหกมีนาคมนะคะแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนะคะอ่าก็เข้าเลขวันที่เจ็ดเอ่อเลขประจำวันที่นะคะก็เข้าวิ่งเจ็ดนะคะสองตัวเจ็ดสามตรงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะสองตัวมีเข้าวิ่งเจ็ดและสองตัวเจ็ดสามตรงๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะลูกค้า อ่าทั้งบนทั้งล่างเลยนะแล้วก็ ตรงเลขธูปปู่นะคะ แปดเจ็ดสาม อันนี้มีสามมีเจ็ดเสียดายจังอ่าอันนี้ไม่เข้านะคะสองตัวสามเจ็ดเจ็ดสาม สามเจ็ดเจ็ดสามไม่มีนะคะอ่างวดนี้ก็เข้ามาเข้าสวยอยู่ตรงเลขประจำวันที่นะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะ อ่าเรามาต่อกันที่เดือนเมษายนบ้างนะคะ อ่าเมษายนนะคะหวยวันที่หนึ่งเมษาออกเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้านะคะก็มาเข้าตรงโอ้อันนี้เลขธูปปู่รู้สึกว่าแบบสามตัวนี่มาสองตัวเสมอเลยนะสามตัวมาสองตัวเฉียดไปเฉียดมานะส่วนเพื่อนคู่คิดเนี่ยงวดนี้เข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดข้างบนนะคะลูกค้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดข้างบนนะอันนี้ไม่มานะคะโชคลาภพีระมิดนะคะส่วนเลขประจำวันที่เข้าวิ่งเจ็ดนะคะลูกค้าเข้าวิ่งเจ็ดข้างบนนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของแม่น้ำหนึ่งนะคะที่เป็นปฏิทินเนาะมา ชึบ เรียบร้อยนะคะจบแล้วเนาะสำหรับปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกเล่มนะคะของปฏิทินรวยรวยบ้างนะคะ อ่ะปฏิทินรวยรวยนะคะลูกค้าก็เป็นเล่มปกสีชมพูเหมือนเดิมนะเล่มนี้เนี่ยแอดมินน่ะ คือเหมือนจะขายไม่ดีนะแต่เข้าดีนะถ้าถามแอดมินเนี่ยเข้าดีกว่าแม่น้ำหนึ่งในปีนี้อีกนะจะบอกให้เออ แต่ว่าคนอาจจะแบบซื้อน้อยเพราะว่ามันไม่ค่อยดังเนอะแม่น้ำหนึ่งคือเขามีชื่อของเขาอยู่แล้วเนอะทั้งเรียงเบอร์อะไรก็ขายดีมากอยู่แล้วปฏิทิน รวยๆก็เลยอาจจะเป็นแบบน้องๆแต่ถ้าถามแอดมินแอดมินชื่นชอบนะชอบเลยแหละนะเราก็ตามอยู่ด้วย มาเรามาดูกันในงวดสามสิบธันวาคมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดเหมือนที่โม้ไว้หรือเปล่า มาอ่ะงวดแรกก่อนแล้วกันนะหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนะคะอ่าอันนี้ไม่เข้านะคะโม้จริงด้วยอ่าเดี๋ยวลองค่อยๆดูกันนะคะลองค่อยๆดูอ่าเก้าหกหกเก้าไม่มีห้าแปดแปดห้าไม่มีนะคะอ่าอันนี้มีหกมีหนึ่งนะคะ ก็เราทำสถิติก็คือแบบตรงๆเลยนะคะลูกค้าเข้าก็คือไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่เข้าก็คือเข้านะคะไม่เข้าคือไม่เข้านะเราบอกกันตรงๆเลยนะโชว์ให้ดูกันไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอไม่เข้ามาบอกเข้าเนี่ยมันแบบ มันมันไม่ดีอะลูกค้ามันมันไม่จริงอะมันหลอกอะอย่างนี้ดีกว่าเนอะก็คือเข้าบอกเข้าไม่เข้าบอกไม่เข้าเราอิงตามสถิติไปเลยแล้วเราก็จะได้ดูเทียบว่าเออมันกี่งวดยังไงเข้าตรงไหนบ้างนะตรงไหนที่เราควรตามอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันในงวดสิบเจ็ดมกราคมนะคะว่าหวยออกห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดนะคะห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดนะ เลขประจำวันที่เหมือนกันนะคะมีเข้าวิ่งห้ามีเข้าวิ่งเก้านะคะลูกค้าเข้าวิ่งห้ากับเก้าเนาะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยลูกค้าข้างล่างเขาก็จะมีแบบคอลัมน์รวยรวยเลขมงคลแบบนี้ต้องจัดเนาะอ่ะรวยรวยอันเนี้ยสองอันเนี้ยไม่มีเลขใช่ป่ะแต่เราจะมาดูตรงกลางนะคะเรามาดูตรงกลางเนาะเลขมงคลงวดนี้เข้าเจ็ดนะคะลูกค้าเข้าสี่ สองตัวสี่ เจ็ดข้างล่างตรงๆเลยนะคะ อ่ะสองตัวสี่ เจ็ดข้างล่างตรงๆเลยเออ สักครู่นะคะ ก็จะเห็นว่าเข้าข้างล่างนะคะสองตัวสี่เจ็ดก็สวยนะถ้าถามแอดมินนี่ค่อนข้างสวยเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะในงวดกุมภาว่าจะเจ๋งจริงหรือเปล่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะวันที่หนึ่งหวยออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองเนาะ อ่าสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองอันนี้หนึ่งกับหนึ่งไม่มีเนอะแล้วก็เก้าสองไม่มีนะคะข้างบนแต่ว่ามาเข้าข้างล่างตรงเลขประจำวันที่นะคะก็เข้าสี่หลักร้อยนะคะลูกค้าเข้าสี่หลักร้อยนะ อ่าส่วนสิบหกกุมภาพันธ์นะคะหวยออกสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะคะ สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์เลขตรงวันที่นะคะเข้าวิ่งเจ็ดนะคะลูกค้าเลขตรงวันที่เข้าวิ่งเจ็ดนะแล้วก็ ตรงข้างล่างมาอีกแล้วนะตรงเลขมงคลเข้าวิ่งศูนย์เข้าวิ่งแปด สองตัวแปดศูนย์ศูนย์แปดข้างล่างนะคะอ่าสองตัวแปดศูนย์ศูนย์แปดข้างล่างนี่เลขมงคลนี่เข้ามาสองเดือนแล้วเนาะอ่าสังเกตดีๆนะคะสังเกตดีๆไปค่ะหนึ่งมีนาคมกัน อ่า ในงวดหนึ่งมีนาคมนะคะลูกค้าหกห้าสอง กับห้าห้านะคะก็งวดนี้เนี่ยในเลขดาวเด่นพาโชคเนี่ยก็เข้าห้าสองตรงๆเลยนะคะเข้าห้าสองบนตรงๆเลยนะคะนี่สวยงามมากๆเลยนะ หกห้าสองกับห้าห้าแอดมินพยายามดูให้แบบรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเออเข้าตรงไหนบ้างแท้ๆแท้ๆเนาะ อ่าทีนี้เลขประจำวันที่นะคะก็เข้าวิ่งห้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเข้าวิ่งห้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะอ่ะต่อกันนะคะในงวด สิบหกมีนาคมนะจ๊ะเจ็ด แปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามเนาะ แปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนะคะงวดนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่เข้าเสียดายจังเลยโหคือเข้ามาทุกงวดหลุดงวดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะคะแล้วก็มาในข้างล่างตรงเลขมงคลเข้าอีกแล้วลูกค้าแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนี่ตรงนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนี่มาเข้านี่สามเดือนติดแล้วนะสามเดือนติดแล้วลูกค้าดูเอาดูเอานะคะส่วนในเดือนหน้ายังไงอ่ะซื้อไปดูกันได้นะคะเราสนับสนุนเจ้าของเนาะเราไม่ ไม่แบบไม่ถ่ายเอกสารขายไม่ก๊อปปี้ขายอะไรอย่างเงี้ยเราขายของจริงกันเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนเจ้าของทำให้สังคมมันดีขึ้นนะคะ มาหนึ่งเมษายนนะคะเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้า อ่ะงวดนี้ตรงดาวเด่นพาโชคเข้าอีกแล้วลูกค้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดตรงๆข้างบนนะคะศูนย์เจ็ดตรงๆข้างบนเลยอืม แต่ว่าเลขตรงวันที่นี่ไม่มาอีกแล้วนะอ่ะเราก็ตัดออกประมาณนี้นะคะคือเลขจริงๆเอาจริงๆอ่ะไม่เยอะชุดเลยลูกค้านิดเดียวเองนะไปเล่นเนี่ยยังไงกำไรแน่นอนนะซื้อ lottery ยังไงกำไรแน่นอนนะคะมีลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับปฏิทินรวยๆนะอืม เอ๊ะเดี๋ยวเราจะแถมคำชะโนดอีกนิดนึงไหม คำชะโนดปกสีขาวอะนะที่เรา ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะนะคะมาเรามาดูกันดีกว่าอ่าก็จะเอาแต่ปฏิทินที่แบบสถิติดีๆเนาะอย่างแบบ จริงๆอะม้าสีหมอกก็โอนะแต่ว่าแบบเข้าไม่สวยอะก็เลยไม่อยากเอามาโชว์เท่าไหร่อะคำชะโนดมหาอุดนะคะปกสีขาวนะคะปกสีขาวเล่มนี้นะก็กำลังขายดีอย่างต่อเนื่องนะคะเพิ่งหลุดไปงวดเดียวนะเสียดายมากๆแต่จริงๆต้องตามต่อกันนะไม่ใช่ว่าเขาหลุดอุ๊ยไม่เอาแล้วฉันไปตามคนอื่นยังต้องตามต่อเพราะว่าคิดดูหกงวดเนี่ยแค่หลุดหกทั้งหมดเจ็ดงวดหลุดไปแค่งวดเดียวนะก็ขอให้ตามต่อกันนะคะเล่มนี้ก็ใช้ได้ทั้งปีเหมือนกันเป็นปฏิทินหัวเหล็กเหมือนกันแต่ว่าไซส์เนี่ยอาจจะเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะแต่ว่าวันที่ก็ยังมองเห็นอยู่ของเขาจะเป็นปฏิทินหนึ่งแผ่นสองเดือนนะคะลูกค้าหนึ่งแผ่นสองเดือนนะก็เลขให้มากันเน้นๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันเร็วๆนะคะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยมีลูกค้าหลายท่านที่อาจจะดูไปแล้วนะคะว่าเข้าอะไรกันบ้างพอตั้งแต่งวดที่แล้วที่แอดมินทำรีวิวไว้เนาะ อ่ะมา สามสิบธันวานะคะหวยออกหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนะก็เข้าข้างล่างห้าแปดตรงๆเลยนะคะเข้าข้างล่างห้าแปดตรงๆเลยสิบเจ็ดมกราคมอย่างนี้นะคะลูกค้าสิบเจ็ดมกราคมห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดเนาะเข้าห้าเก้าหนึ่งนะคะห้าห้าเก้าหนึ่ง สามตัวโต๊ดนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าข้างบนสี่เจ็ดเจ็ดสี่ข้างล่างนะคะงวดนี้เข้าโต๊ดเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะสวยมากๆอ่ะหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองเนาะก็มาเข้าเก้าสองสองเก้าอีกแล้วนะคะข้างล่างนะเวลาไปซื้อ lottery กลับตัวด้วยนะเห็นไหมเก้าสองสองเก้า สองแปดแปดสอง สองห้าห้าสอง สองหนึ่งหนึ่งสองซื้อด้วยนะคะ ต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์หวยออกสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะคะก็เข้าศูนย์แปดแปดศูนย์ข้างล่างอีกแล้วนะคะเราจะสังเกตว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เข้าข้างล่างทุกงวดเลยนะคะ อ่ะเรามาต่อกันนะคะในงวดนี้ หนึ่งมีนาคมนะคะหนึ่งมีนาคมเนี่ยหวยออกหกห้าสองกับห้าห้าเนาะก็มาเข้าห้าสองข้างบนแต่ว่าอยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่ฝั่งขวานะคะคือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าอ่ะอันนี้ฉันเล่นข้างบนอันนี้ก็ต้องเป็นข้างล่างแน่ๆแต่จริงๆอ่ะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแล้วแต่คนจะเอาเลขไปจับเลยเนาะอ่ะงวดนี้เข้าห้าสองข้างบนนะคะส่วนในงวดสิบหกมีนาคมนะคะแปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามก็เข้าเจ็ดสามข้างบนตรงๆเลยนะคะเจ็ดสามข้างบนตรงๆเลยแต่ถ้าสมมุติลูกค้าเอาไปเล่นทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยก็เข้าได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ประมาณนี้สวยมากๆนะอ่ะทีนี้ในงวดหนึ่งเมษาเนี่ยคือเขาไม่เข้า อ่ะเราเอามาโชว์ให้ดูเลยหวยเนี่ยออกเก้าศูนย์เจ็ด กับเก้าเก้านะคะเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้าอันนี้ไม่เฉียดเลยนะไม่เฉียดเลยนะคะก็จะเว้นไปงวดหนึ่งนะคะส่วนในงวดสิบหกเมษายนใครอยากรู้เนี่ยซื้อตามต่อได้เลยนะคะซื้อตามต่อได้เลยนะแอดมินยังไม่เอามาแจกนะเพราะว่าเจ้าของขายอะเนาะเขาขายอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันอุดหนุนเล่มจริงละกันเนาะเล่มหนึ่งไม่กี่บาทเองนะคะใช้ได้ทั้งปีเราเอาไปซื้อ lottery lottery เลขเดียวแผ่นเดียวยังแพงกว่าเลยค่าปฏิทินถูกมากนะคะอาจารย์เขาทำมาแล้วนะก็ช่วยกันอุดหนุนเขานิดนึงอ่ะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับปฏิทิน ที่น่าสนใจในปีนี้สำหรับลอตโต้สองสามสี่ในช่วงเดือนนี้นะคะย้ำว่าในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะว่า ถ้าไปอีกเดือนสองเดือนทุกอย่างมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเนาะอ่ะที่เข้าดีอาจจะไม่เข้าที่เข้าไม่ดีอาจจะเข้าแบบตุ้มตุ้มอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็ลองดูนะคะลองดูได้นะคะสำหรับปฏิทินต่างๆสั่งซื้อกันได้เลยนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมี คิว อาร์ code ขึ้นให้อีกนะคะแล้วก็สนใจเนี่ยหรือว่าแอดไลน์มาคุยกับแอดมินก็ได้นะคะ แอท lotto สองสามสี่ ไอ ดี นะคะเป็น แอท lotto สองสามสี่ เนาะหรือจะเข้ามาใน Facebook Inbox ทักเข้ามาเลยได้นะคะโอเคก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะแอดมินจะทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษอย่างเช่นซื้อสองเล่มหรือซื้อสามเล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยลองไปตามดูกันได้ใน Facebook และใน ไลน์ นะคะใน Facebook และใน ไลน์ นะก็จะทำโปรโมชั่นในนั้นแทนนะคะโอเคก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงใครอยากให้แอดมินทำคลิปสถิติอันไหนอ่ะมาบอกกันนะคะว่าว่าอยากให้ทำอันไหนอยากดูอันไหนจะได้รู้ว่าเราจะต้องตามอันไหนถูกเนาะโอเคก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเวลาจับเลขจับอะไรจับ lottery ใบไหนก็ถูกนะคะถูกมากถูกน้อยขอให้ถูกนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ